คือพอมาทำด้านนี้ก็เห็นประโยชน์ที่มันเกิดขึ้น กับชาวบ้านยุคนี้ก็คือยุคโควิดนี่แหละมันชัด แล้วก็ตำรับยาที่ ในหลวงของเราทำไว้เป็นตำรับแพทยศาสตร์สงเคราะห์นี่มันใช้ได้ผลทุกตัวเลย ยุคนี้คนเข้าใจผิดว่า ร้อนนี่ไม่ดี แต่โบราณเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์คมสันเนี่ย มาเล่าเรื่องสมุนไพรเนี่ยก็ คือผัดกะเพรานี่ก็ไม่ใช่แค่พริกกระเทียมอย่างเดียว เขาจะเอาข่าตะไคร้ ขิง บากวานการพูอะไรก็แล้วแต่ที่มีฤทธิ์ร้อนเนี่ย เอามาทำเป็นเครื่องแกงเครื่องผัด
ผสมยี่หร่าด้วยป่ะ
ครับแต่ว่าใส่เพียงน้อยนิด แต่ให้ฤทธิ์สูง แต่กระเทียมพริกนี่ใส่มากแต่ให้ฤทธิ์น้อย ทีนี้พอมีอาหารอย่างเช่นอาหารของลุงไม้ร่มเนี่ย คือเครื่องเทศเยอะ แต่ก็ไม่ได้ใส่เยอะ มันก็เลย กินกลมกล่อมแต่ของไทยนี่จะหลากหลายมากแล้วก็เครื่องเทศจะดีมาก ให้คุณที่ดีในทุกๆหน้าเลย
เขาเรียกว่าโชคดีมีบุญเนาะโชคดีมีบุญมีกุศลดีที่มันไปอยู่กับหมู่กับกลุ่มนี่แหละ เหมือนอาปาว่าเมื่อกี้พวกเราก็ ติดภพเนี่ยส่วนใหญ่นะตอนเนี้ย มาถึงไม่อยากมาเหมือนกับมีอะไรหน่อยๆอย่างเงี้ยแต่ว่าเรามาร่วมกับหมู่กับกลุ่มเราจะเข้าใจฐานเข้าใจหมอแตงไทยเข้าใจ พวกเข้าใจเหมือนไปเกษตรเหมือนกันเราไปหาแอดอะเราก็เข้าใจแอดนะ แอดเขาก็ตั้งใจดีนะแต่ว่าเขาก็ได้ของเขาประมาณนั้นเรามีอย่างเดียวคือต้องไปเติมเต็มเขาเนาะไปเข้าใจเขาไปช่วยเขานี่แหละ นี่แหละคืองานของเราแล้วก็ปฏิบัติธรรมไปด้วยเนาะทำยังไงเราจะ เนี่ย ไอ้โลกใหญ่โลกทุกข์ของเราโลกทุกข์ทางใจนี่แหละถ้าเราทุกข์ทางใจน้อยหรือว่าเบาที่สุดเนี่ย โอ้ชีวิตนี้ ไม่ต้องการอะไรแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือสิ่งอาศัยทั้งนั้นแหละเนาะประมาณนั้นเท่าที่เป็นไปได้เนาะค่ะ อนุโมทนา อนุโมทนาค่ะ
แต่ทำงานแล้วทำไงให้เราไม่มีกิเลส ถึงเวลาเลิกก็เลิกเหมือนปาบอกอ่ะ อยู่บ้านก็ไม่อยากขยับตัวเริ่มติด มานี่ก็ไม่อยากขยับกลับ คือจิตที่มันยึดถือ พอปุ๊บยึดละเอาไว้ช่วยไว้ละ นะ มันทุกอย่างไปอยู่มันเมื่อเปลี่ยนไปเรื่อยตลอดเวลา ความไม่เที่ยงตรงนี้ พุทธเจ้าวิปัสสนาจึงให้เห็นความไม่เที่ยง แล้วแต่เราไปปุ๊บเรายึดให้มันเที่ยงเลยแน่ๆวิปลาสทันทีเห็นไหมเห็นอาการแล้วไหม เรายึดให้มันเที่ยง พอยึดให้มันเที่ยงมาทุกข์ไหมทุกข์สิเพราะมันไม่เที่ยง สุดท้ายมันก็หายไปไม่มีอะไร ทุกอย่างเดี๋ยวก็สูญสลายไปหมด